อ้าว คุณลุงมาส่งอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่ครับอาหารที่สั่ง
ขอบคุณค่ะ คุณลุงมีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ พอดีลุงเห็นรองเท้าคู่นั้น ก็เลย คิดถึงลูกสาวตัวเองขึ้นมา ไม่มีอะไรหรอกจ้ะหนู ทานข้าวอร่อยแต่นะ
เออคุณลุงคะ ลูกสาวคุณลุงใส่รองเท้าไซส์อะไรเหรอคะ
อ๋อ น่าจะไซส์เดียวกันกับรองเท้าคู่นั้นแหละจ้ะ หนูถามทำไมเหรอ
อ๋อ พอดีว่ารองเท้าคู่นั้นอะเป็นรองเท้าของพี่สาวหนูเอง แล้วเขาไม่ใช้แล้วอะค่ะ ถ้าลูกสาวคุณลุงใส่ได้ เอาไปใช้ได้เลยนะคะ
อ๋อ แล้ว พี่สาวของหนูเขาไม่ว่าหนูเอาเลยจ้ะ
ไม่ว่าหรอกค่ะ เอาไปให้คนที่ต้องการดีกว่าเอาไปทิ้งอีกนะคะ
อืม จ้ะ หนูนี่โชคดีจังเลยนะ มีพี่สาวด้วยน่ารักดีแล้ว หนูมีพี่น้องกันกี่คนเหรอจ๊ะ
หนูมีพี่สาวหนึ่งคนค่ะ แล้วก็น้องสาวอีกหนึ่งคน
อืมดีดีดี ไม่เหมือนกับลูกสาวของลุง แม่เขามีลูกได้แค่หนึ่งคนน่ะ เขาก็เลยไม่มีเพื่อนเลย
อ๋อค่ะ งั้นเดี๋ยวคุณลุงรอหนูแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวหนูไปหยิบรองเท้ามาให้ อ้าว หายไปไหนแล้ววะ คุณลุงนี่ขี้เกรงใจจริงๆเลยนะ
เฮ้ย หืม ต้องเป็นโจรโรคจิตแน่ๆเลย ทำยังไงกับมันดีเนี่ย
ฟอง พี่ว่าวันนี้อากาศร้อนมากๆเลยเนาะ แกว่าไหม
นั่นสิพี่เปิ้ลวันเนี้ยอากาศร้อนมากเลยอ่ พี่เปิ้ลคะ ฟองว่าอากาศร้อนๆแบบเนี้ยเรามาอาบน้ำกันดีไหมคะ
พี่ก็ว่าดีเหมือนกัน อีกอย่างหน้าบ้านเราบรรยากาศดีดี แถมวันนี้ไม่มีคนอีกด้วย เอาเลยไหม
เอาเลยค่ะ
สวัสดีครับ
หายไปไหนแล้ววะ
นั่นสิหายไปไหนเราก็ไม่รู้
นี่ หนูมองหาใครกันเหรอ
หนูก็มองหาไอ้โจรโรคจิตไงคะ เมื่อกี้ยังมาด้อมๆมองๆแถวบ้านอยู่เลย ตอนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้ละ
ใช่หายไปไหนแล้ว
อ๋อ สงสัยเป็นคนเห็นลุงมา มันหนีไปแล้วมั้ง
ก็น่าจะใช่ค่ะ ขอบคุณคุณลุงนะคะ มาได้ทันเวลาพอดีเลย
จ้ะ อ๋อ นี่จ้ะ อาหารที่สั่งไว้
ยายฟอง แกสั่งอาหารเหรอ
เปล่านะคะพี่เปิ้ลหนูไม่ได้สั่งนะคะ
แล้วใครสั่งอ่ะ
อ๋อ สงสัยว่าเป็นพี่สาวของหนูอะที่เป็นคนสั่ง
อ๋อ เอ๊ะ แต่พี่สาวของหนูยังไม่กลับบ้านมาเลยนะคะ
หนูว่าพี่กันน่าจะปักหมุดผิดหรือเปล่าคะพี่เปิ้ล
เออ ก็น่าจะเป็นไปได้ พวกเรียนเยอะอะเนาะ ก็อาจจะเบลอๆบ้าง แล้วนี่เขาจ่ายเงินหรือยังคะ
จ่ายแล้วครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ ทานให้อร่อยนะครับ
เฮ้ย เป็นอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ย
พี่ป้อง
กัน
พี่ป้อง พี่ป้อง พี่ป้องตื่นสิคะ พี่ป้อง นี่พวกแกทำอะไรเขาเนี่ย
พี่กันไปรู้จักไอ้โจรโรคจิตนี้ได้ไงคะ
โจรโรคจิตอะไรกันน่ะ คนนี้เขาเป็นตำรวจ แล้วเขาก็เป็นแฟนของพี่เอง
ฮะ แล้ว แฟนพี่กันเขามาทำอะไรลับๆล่อๆที่หน้าบ้านเราอะคะ
ก็พอดีช่วงก่อนหน้านี้ พี่เห็นผู้ชายคนนี้มาทำตัวลับๆล่อๆอยู่หน้าบ้านเรา พี่ก็เลยบอกพี่ป้อง พี่ป้องเขาก็เลยอาสามาช่วยดูให้ไง
ไอ้ฟอง
เอ้ย
ไหนแกบอกว่าเขาเป็นโจรโรคจิตไง
พี่ป้าหนูก็จะไปรู้ได้ไงหรอหนูเห็นเขามาทำลับๆล่อๆที่หน้าบ้านเราฟองก็คิดว่าเขาไม่แอบส่องเราอะ
พี่ป้อง
อ้าวกัน กลับมาแล้วเหรอ
ค่อยๆลุกนะคะ พี่ป้องเป็นไงบ้างคะเนี่ย
ก็ มึนๆนิดหน่อยอะ น้องสาวกันนี่ มือหนักใช้ได้เหมือนกันนะ นั่นนี่รู้ได้ไงว่ามันเป็นโจร
ก็เปิ้ลแปลกใจที่เขามาส่งอาหารนะคะ เพราะปกติพี่กันไม่สั่งอาหารมาทาน แล้วเขาบอกว่าพี่สาวเป็นคนสั่ง เปิ้ลก็เอะใจก็เลยรีบโทรหาพี่กันนะคะ
เก่งมากเลยนะเนี่ยรู้จักมีไหวพริบด้วย แล้วก็รู้จักป้องกันตัวเองได้ดีมาก ถึงแม้ว่ามือจะหนักไปหน่อย จะไปไหนจะไปไหน
นี่แกเป็นใคร มาจับฉันทำไมเนี่ย
เป็นใครไม่สำคัญแต่แกเป็นใครไอ้โจรโรคจิตจะตามหาตัวแกมาตั้งนานแล้วทีนี้แกได้ไปกินข้าวแดง
ไม่
งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวเอาตัวมันเนี่ยไปโรงพักก่อนนะ ไปเดินมาไม่ไป
ฮันแน่
อะไรของพวกแกเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทำเป็นหงุดหงิดกบเกลื่อนซะด้วย
หงุดหงิดอะไรไม่ได้หงุดหงิด
อุ๊ยอุ๊ยเสียงสูงซะด้วย
คุณหมอกันคะคุณหมอกันแอบไปมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอคะ
ใช่ค่ะ คุณหมอกันบอกว่าจะไปเข้าเวรไม่ใช่เหรอคะ
ใช่เราแอบคบกันตั้งแต่ตอนไหน
เออพี่ป้องเขาเป็นคนไข้ของพี่เองแหละ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
พวกแกหยุด
อุ้ยอุ้ย พี่กันโอ๊ยอย่าแกล้งน้องดิ